Crowned by heaven's mandate, my legacy shall endure. Welcome to Mobile Legends!
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Mobile Legends นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวฮีโร่ที่
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
มีชื่อว่า บูเซ็กเทียนนะครับ
Smash them! All troops deployed!
เอ่อ ตัวนี้ จะเป็นสาย mage นะครับ
This world alone befits my ambition.
เป็น mage เป็นอ่า skill เวทนะครับ skill หนึ่งก็จะเป็นการอ่าปล่อยนก
Your sentence is death.
ปล่อยนกแสงไปนะครับสามครั้ง ก็คืออ่าถ้าโดน ถ้าโดน ยังไง ถ้าสมมุติหนึ่งโดนอ่ะ แล้วก็สองโดนอ่ะ
Insolence! My will shall not be trampled.
อ่า skill สามมันก็จะมาด้วยนะ เอ้ยครั้งที่สามมันก็จะมาด้วย
Plucked from the finest
เนี่ยครับ จังหวะนี้ก็ first blood ไปนะ แต่ว่าถ้า ถ้าเอ่อสมมติหนึ่งหนึ่งไม่โดนมันก็จะหยุดเลยนะครับ มันจะไม่มีสองสามต่อนะ ต้องต้อง skill ให้โดนนะครับ เจ็บหนักเลยครับซีซี่เนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อตัวที่แบบ skill จะไกลหน่อยนะครับ จะเน้นเน้นยืนระยะอ่ายืนระยะไกลนะครับ ยืนหลัง เนี่ยครับโดน
Witness the wrath of the Imperial Phoenix!
cancel ก็ รอบที่สองกับสามไม่ไม่มานะครับ ไอ้ skill หนึ่งนะครับ รู้สึกว่า mana จะหมด เร็วมากเลยนะครับ
Kneel before your Empress.
อันนี้เรามี sup มานะ
Hero resurrected!
อสามเลยทีนี้ ก็ต่อต่อด้วย skill สองนะครับ อ่า skill สองก็จะเป็นการวางวงเนี่ยครับ ก็มันจะเป็น mini stun นะ เขาก็จะโดน stun แวบนึงนะครับ เรียบร้อยครับจังหวะนี้หนึ่งไอ้ skill หนึ่งสามครั้งแล้วก็ยิงแสงไปนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ผมกด ulti นะ
My crown gleams not with heavenly light,
ก็ ulti ก็จะเป็นการ แบบเอ่อ มันจะมี
but with the faith of my people.
damage แสงลงที่หัวทุกตัวนะครับ คือห้า ห้าตัวครับ โดน โดน เอ่อ ฮีโร่ศัตรู หมดเลยนะครับ
Answer for your transgression.
แต่เขามีสิทธิ์หลบได้นะ มัน มันไม่ได้ล็อกตัวขนาดนั้นนะครับ ต้อง มันแค่เล็งฮีโร่จังหวะแรกอะ แล้วมันก็ลงตุ้มอะ
Your sentence is death.
แต่ว่าถ้าเกิดเดิน เดินพ้นรัศมีวงไอ้ ulti เรามันก็จะไม่โดน damage นะครับ จริงๆ ulti มันก็ไม่ค่อยแรงหรอกครับ มันอาศัยเน้นแบบ teamfight แล้วแบบ เอ่อ stun ได้ห้าตัวอะไรเงี้ย
Launch attack! Okay.
จังหวะนี้ จังหวะนี้ดัน ไป
From my sight, kneel before your emperor.
ซีซี่ ซีซี่อยู่ไหนจ๊ะ เสร็จ เสร็จพี่ อื้อหือ ไม่ทันนะครับ โดนซับ โดนซับคิวไปนะ ก็ skill ติดตัวตัวนี้จะเป็น
Insolence! My will shall not
เอ่อ เวลามีคนมาโจมตีเรานะครับ มันก็จะมีเกาะ แล้วก็ผลักออกไปนะครับ
Witness the wrath of the Imperial Phoenix!
ดัน ดันศัตรูออกไปนะ เวลามีใครมาประชิดเราอย่างเงี้ยครับ อืม จังหวะนี้ไม่น่ารอดเยอะมาก อือหือ เรียบร้อย โดนยูดอลล่าสตันนะ แล้วเมื่อกี้ skill ติดตัวเรามัน cooldown ด้วยไง cooldown นานมากนะ
Rule with strength and conviction. Blossom with grace and compassion.
ก็ skill skill อ่า
Imperial Phoenix!
ช่วยเหลือ ผมจะเอา ไอ้ยิงลำแสงมานะ ยิงลำแสงก็คือถ้าเกิดศัตรูเข้ามาประชิดตัวใช่ไหม อ่า เรายิงลำแสงใส่มันก็จะผลัก
My legacy,
ผลักศัตรูกระเด็นออก
be it glory or infamy,
ไปนะ ถอยหลังนะ ครับ
is for history to decide.
แต่ว่าถ้า ถ้ายิงในระยะไกลนะครับ มันก็จะเป็น damage ให้นะครับ
Answer for your transgression.
หรือว่าเลือดเขาเหลือแบบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรเงี้ยแบบสามารถล่วงได้เลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมยิงให้ดู โป้ง เห็นไหมครับ เรียบร้อย
Kneel to this merciful end.
ไกลด้วยนะครับ ไอ้ skill ช่วยเหลือ ไม่ อืม โดนอ้อมแล้ว ไม่รอดแล้วครับ ปล่อยเลย จังหวะนี้มากันป้อมล่างก่อนนะครับ อืม เป็นไงครับ
Shall not be challenged.
อ่า ครั้งที่หนึ่ง สอง damage จะไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าครั้งที่สาม damage จะแรงมากนะครับ
Imperial Phoenix!
อ๋อ ผมลืมบอกไป skill สองมันใช้ได้สองครั้งนะ ใช้ครั้งแรกปุ๊บ แล้วก็มันจะมีให้ใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
Divine Will! Imperial Phoenix! At times I lay awake at night, flooded with memories of yesteryear,
นะครับ skill ดูเหมือนจะไม่ค่อยแรงนะแต่ว่าถ้าเกิดแบบโดนไปเรื่อยๆก็เจ็บนะ
of old friends. With each step,
damage ไม่ ได้ปุ้งป้างขนาดนั้นนะครับ
I pave a path untrodden, forging a legacy that shall echo through the ages.
A most
จังหวะนี้ก็ได้ป้อมล่างไปนะ ตัวนี้พยายาม อยู่ระยะไกลๆนะ อย่าเอาตัวเองไป แนบกับเขาเยอะนะครับ ยืนห่างๆไว้นะ อืม
Answer for your transgressions.
จังหวะนี้คือแบบ ไม่ต้องกลับบ้านนะครับ ออก skill ดูดเลือดมาแล้วก็
Imperial Phoenix!
พอดีผมมี
Witness the wrath of the Imperial Phoenix!
คัมภีร์เด้ง mana ไง mana แบบเด้งเร็วมากครับ
No respite from my wrath!
จังหวะนี้ ulti ไปปุ๊บหนึ่ง เจ็บหนักเลยครับ เรามี sup ด้วยไง sup เขาฮิวเลือดดีมากครับ อืม ยิงไปครับ ยิงไป
Hero resurrected! Divine will!
พยายามกดดันไปเรื่อยๆนะครับ เอาจน ป้อมแตกครับ
Divine will! Your team destroyed a turret!
ยู
My strategies span centuries for those I silently guard.
ยูดอลล่า เป็นงานนะครับ stun ปุ๊บ flicker หนีเลย กลัวโดนเกี่ยวนะ อือหือ จังหวะนี้ เมื่อกี้นี่เจ็บหนักเลยนะครับ อ่า คิมมี่นะครับ ถ้าเมื่อกี้เรามีลำแสงพิฆาตนะ ผมน่าจะ อ่า น่าจะยิงไปแล้ว เรียบร้อยครับ ซีซี่ อยู่ไหนเอ่ย
Request backup!
โอ้ อยู่บน วิ่งไปละ อ้อมนะครับ เราอ้อม เราวิ่งเร็ว อืม อืม ยิงไปครับ ไม่ตาย
The Phoenix Reigns!
อันติ ตัวนี้ก็ได้ปะ ได้ไหม ไม่ได้นะครับ อืม skill เดียวเกือบครึ่งหลอด
The throne is but a symbol.
นี่ ขนาดผมไม่ได้ ไม่ได้เน้น ของเวทแบบ damage จ๋าๆนะ
My right to rule transcends petty court squabbles.
จะเน้นแบบ อ่า เรื่อยๆนะครับ เน้นเอาไฟเผา slow อะไรเงี้ยครับ
Rule with strength and conviction. Blossom with grace and compassion.
ยื้อให้เพื่อนทำ damage มากกว่า
My legacy,
แต่ตัวฟาร์มก็ไม่มา ออสักที
be it glory or infamy, is for history to decide.
จะฟาร์ม จนจบเกมเลยเหรอ อืม อืม เอายูโดล่า ยูโดล่า จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ ฮะ จะเอาเหรอ จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม ฮะ
No refuge from my wrath!
อืม อันติไปครับ ปุ๊บ
Your team destroyed
โรเจอร์ อื้อหือ ไม่ได้ นี่เห็นไหมครับ ครั้งที่สองไม่โดนปุ๊บ ครั้งที่สามมันไม่มาเลย skill หนึ่งนะครับ
My crown gleams not with heavenly light,
ต้องให้โดนทุกครั้งอะ
but with the faith of my people.
ถึงจะ combo ครบอะครับ จังหวะนี้โดนไล่เห็นไหมครับ skill ติดตัวเรา มันผลักผลักไอ้นี่ออกไปนะ ผลักไอ้ยูดอลล่านะครับ ยังไงซีซี่ยังไงลำแสงเปี้ยงเรียบร้อยครับ combo กับหนึ่งพอดี
Plucked from the finest palace bloom.
นี่เรา ได้อ่า เราได้คาถาน้ำแข็งแล้วนะครับ skill เราจะแบบ slow แล้วนะครับ ยิ่งยิ่ง skill หลายครั้งยิ่ง slow หนักขึ้นไปขึ้นเรื่อยหนักเรื่อยๆนะครับ slow แบบวิ่งแทบแทบไม่ออกอะครับ <coughs>
Hero resurrected! Divine
เดี๋ยวมากดกดดันกลางต่อนะครับ
Witness the
เพราะเราเป็น skill
Imperial Phoenix!
ตัวไกลไง เข้ามาแล้วก็มี sup ด้วยนะครับ นี่ครับ skill ไอ้ลำแสงดันออกไปนะ
That is the price of treason.
เก็บด้วยหนึ่ง โรเจอร์บังอาจมา kill sup เหรอถึงจะไม่ได้ kill แต่ก็แบบได้ตอดป้อมไปเรื่อยๆนะครับ ให้ creep ตีป้อมไปเรื่อยๆ แล้วก็ยิงทีละครั้งสองครั้งนะ เดี๋ยวก็แตกนะครับ พยายามให้ creep เข้าป้อมก่อนนะครับ ค่อยค่อยเข้านะ ไม่งั้นป้อมมันแข็งนะครับ จังหวะนี้ ulti ulti ยิงลำแสง อื้อหือไม่โดน เมื่อกี้ เมื่อกี้ไอตัวอื่นมันมารับลำแสงพิฆาตก่อนนะ ต่อไปเราออกเป็น skill ดูดเลือด อ่า skill ดูดเลือดใหญ่นะ ก็คือมันมันดูดเลือดแรงกว่าของทุกชิ้นนะครับ
A most auspicious
ที่ว่าเราเรา skill แล้วมันดูดเลือดอะจะได้แบบเลือดแบบ พอเลือดลดก็ใช้ skill ใส่ creep หรือฮีโร่มันก็จะเพิ่มเพิ่มแรงนะครับ เรียบร้อยครับ โดนลำแสงพิฆาต อืม stun
I grant you a noble death.
เก็บไปสองครับ จังหวะนี้ผม อืม ulti ulti ยัดไปโรเจอร์ โรเจอร์ อื้อหือ เมื่อกี้เขาเข้าบ้านก่อนนะ ไม่งั้นแบบ อาจจะมีร่วงนะ เลือดมันเด้งก่อนไง ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ ออรุส เมื่อกี้ออรุส ไอตัว ไอถือขวานนะครับ โรเจอร์ โรเจอร์ เรียบร้อย โอ้โห เนี่ยครับ ออรุส มันมาอ้อมหลัง อ้อมหลังแล้วไงอ่ะ อ้อมหลังแล้วไงอ่ะ ชิ้นสุดท้ายจะเป็นคาถาไฟนะครับ ไฟเผา ตัด ตัดเลือด กันเขาเด้งเลือดนะครับ เด้งเลือดแรง ก็คือลด ลดการฮิวเลือดขึ้น อ่า ประมาณเท่าไหร่นะ จำไม่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งครับ
No refuge from my wrath!
ยูโรล่า ยูโรล่าคือต้องการใช่ไหม คือเล็ง เล็งเราเป็นพิเศษอะครับ เขารู้ไงว่า ว่าเรามันป่วน ป่วน teamfight อยู่ไง แบบ ไม่ ไม่กลับบ้านสักทีอะ เน้นเลนกลางเป็นหลัก ก็จังหวะนี้ก็ชนะไปนะครับ ได้ เอ็ม วี พี ก็ เอ่อ สกอร์ทีมนะครับ ก็ทีมผมฆ่าไป ยี่สิบเอ็ด ทีมนู้น สิบสาม นะครับ สกอร์ส่วนตัวก็ฆ่าไป สิบเอ็ด ตาย สอง แอสซิสต์ แปด นะครับ report เดียลอสไปนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ เอ่อ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ